ใช้ขี้วัว เอามาใส่ดินเร็วๆ ให้มีปุ๋ย แล้วขุดสระ ให้มีน้ำ หมู่บ้านนี้แห้งแล้ง ไม่รอใครทั้งสิ้น รอไปรอมามันจะอดตายอ่ะ ขุดเอง พอดินมันดีอ่ะ ทำได้ทุกอย่าง ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ มะนาว ผักหวาน มะม่วง มังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ไปทำไม ของเราก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต ทำไฟฟ้าเองอ่ะ แก๊สชีวภาพผมทำเอง ปุ๋ยชีวภาพทำเอง ยาฆ่าแมลงก็ทำเอง ไก่เลี้ยงเอง หมูเลี้ยงเอง ข้าวปลูกเอง เป็นนายกเอง พอผมมีเยอะๆ ผมก็แบ่งอาวุธ อาวุธทางปัญญา ผมจะเปลี่ยนประเทศได้ยังไง ก็ทำให้ดินที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนคนอดอยากให้มันมีกิน เพราะคนมีกินมันก็มีสติ มีปัญญา อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี่แหละผมเปลี่ยนประเทศแล้ว